สำหรับในคลิปนี้ก็อย่าเพิ่งปิดไปก่อนนะ ดูให้จบด้วย ยิ่งช่องกูช่องผมยังมีคนดูไม่เยอะ คนตามน้อยๆอยู่ ก็ฝากกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูผมขอเตือนไว้ก่อนนะว่าในตอนนี้2ตอนนี้มีบทพูดที่เยอะมากนะ ผมอาจจะพูดผิดตามความเข้าใจของผมนะ ซึ่งเพจเขา แปลแบบว่าแปลแล้วใส่ประมาณนั้นหรือผมอาจจะพูดผิดผมไม่พูดแล้วก็ผมอาจจะอ่านผิดเองก็ได้โอเคสำหรับในตอนนี้นะก็ขอให้ทุกคนดูอย่างสนุกสนานนะก็สำหรับในคลิปนี้ก็ไปเข้าชมคลิปได้เลย เอ้ยนี่แกเป็นคนหรือผีกันแน่ฟะเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็นนายกและถ้าแกยังไม่ยอมบอกความจริงฉันมาแล้วก็ฉันจะเอาเรือดำน้ำมาทับวิญญาณของแกให้เหมือนกับกล้วยปิ้งเลยละเอ้ยน่ากลัวแต่เฮ้ไอ้บ้าเรือดำน้ำเอ้ยแล้วแต่กูเองก็เคยเป็นนักฆ่านะกูไม่กลัวมึงหรอกไฟ ตอนนี้ตอนที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันทำเรื่องเลวๆมาเยอะกว่าที่แกจะจินตนาการได้และตอนนี้ฉันนั้นได้ตายไปแล้ว และตอนนี้มันทำให้ฉันนั้นกลายเป็นวิญญาณร้ายไปแล้วล่ะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเห็นหรือยังความน่ากลัวของกูแค่ไหน กูจะกระชากคอหอยของมึงออกมาไอ้บ้าเรือดำน้ำเอ้ย เฮ้ออย่างแกเนี่ยนะแกรู้หรือเปล่าว่าฉันตบผีชั่วร้ายอย่างแกมาเยอะแล้วล่ะ นี่ไงป๊อกให้พลดคือ เอ้ยนี่มันอะไรกัน ถ้าแกทำอะไรฉัน ปิ้ง สุดยอดไปเลยนี่ฉันไม่เคยรู้สึกตัวสบายแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย มันคือน้ำจากสระยกมันสามารถชำระล้างได้ทุกอย่างเมื่อกี้ฉันอาจจะเผลอกลืนมันลงไปนิดหน่อย ก็นิดหน่อยนะ เดี๋ยวสิน้ำพวกนี้มันมาจากสระหยกที่พวกผู้หญิงอาบน้ำที่พวกผู้หญิงอาบน้ำเลยนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ความคิดแกนี่แหละที่ทำให้ฉันต้องกลืนน้ำพวกนี้ไปโอ้ยนี่แกจะฆ่าฉันหรือไง ฉันลืมไปว่าฉันตายแล้ว เฮ้ยฉันจะชุบชีวิตแกแล้วฆ่าแกอีกครั้ง หยุดหยุดหยุดฉันยอมแล้วขอร้องละฉันยอมบอกทุกอย่างแล้วหยุด จริงๆแล้วนะฉันน่ะไม่ใช่มือขวาของหัวหน้าหรอก คือฉันน่ะเป็นแค่คนส่งข้อความเท่านั้น ฮะ ว่าไงนะ นี่แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยงั้นเหรอ เดี๋ยวสิ แต่ว่าการว่าจ้างครั้งนี้มันต่างจากปรมาจารย์เต๋านั่น บอกว่าต้องการเลือดของหัวหน้าฉัน มันให้ขวดไหมาให้ฉัน ขวดไหอะไรอยู่ในนั้น มันมีปลิงอยู่ในนั้น ปลิงมันจะดูดเลือดผ่านหน้าอกหัวหน้าของฉัน ดังนั้น มันจึงให้ฉันสามารถแอบไว้ในเสื้อของเขาได้ ฉันแค่มาทำลายมัน แต่มันเองก็ถูกเผาไปด้วยไฟไปนานแล้วละ เฮ้ย ทำไมแกไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ฟะ โอ้ยเอ้ย ฉันยอมแล้ว ฉันบอกทุกนายไปแล้วนะ ฉันบอกนายไปแล้วนะ ได้โปรดเถอะหยุด บ้าเอ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันฟะเนี่ย ฉันต้องรีบหนีไปแล้ว เฮ้ ปลิงนั่นอยู่ที่ไหน โอ้พระเจ้าช่วยคุณชายได้โปรดเถอะอย่าฆ่าฉันเลย เลือดที่หลั่งออกมานั่นเป็นสิ่งสำคัญในการสาปแช่ง มันสำคัญกว่าดอกไม้นั่นอีกนะ ฉันกลัวว่าปลิงพวกนั้นคงจะตายในกองเพลิงแล้วละ บ้าเอ้ย ของสำคัญแบบนั้นดันหายไปแล้ว ฉันจะยกเลิกคำสาปได้ยังไงเนี่ย ปลิงจะทิ้งเครื่องหมายไว้ที่หน้าอกของเป้าหมาย มันไม่หายไปง่ายๆหรอกนะ เพื่อที่แน่ใจว่าคำสาปจะถูกทำลายจริงๆ คุณต้องทำลายดอกไม้นั่นพร้อมกันทั้งสองต้น มันฟังดูเหมือนจะยากนะ แต่สำหรับฉันนะเพื่อช่วยชีวิตพวกเขาแล้ว เอาเถอะ เอาเถอะ แกไปได้แล้ว ติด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 ว่าไงลีโอ หมอตู้ผมขอคุยกับไมเคิลได้หรือเปล่า ส่งมาให้ผม เฮ้ย แกเองงั้นเหรอลีโอ ตอนนี้แกอยู่ที่ไหนแล้ว ฉันจะได้ไปฆ่าแก ฉันไมเคิลนะ ไมเคิล ตอนนี้ฉันรู้วิธีช่วยพ่อกับแม่ของนายแล้วนะ ฉันต้องการให้นายไปทำอะไรบางอย่างนะ แต่ว่านายต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อะไรงั้นเหรอ นายไปที่ห้องนอนพ่อแม่ของนาย แล้วเอากระถางดอกไม้เป็นต้นเชอรี่ มันคือกุญแจสำคัญในการช่วยพวกเขา ก็ได้ ฉันตกลง เอาล่ะ ทีนี้ฉันเองก็แค่ไปเอากระถางดอกไม้ที่ห้องเชอรี่ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ปลิงนั่นน่าจะถูกทำลาย ดังนั้นดอกไม้ต้องทำลายเช่นกัน ฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกใครทำลายโดยที่คนนั้นอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เฮ้ เดี๋ยวนะ นั่นมันบ้าเอ้ย นี่ฉันมาช้าไป มีคนเอากระถางดอกไม้ที่ห้องเชอรี่ไปแล้ว ฮะ ทำไมพวกมันถึงต้องเอาดอกไม้ไปทำลายแทนเราด้วยล่ะ หรือว่า แต๊กแต๊กมันไปแล้วสิ่งร้อยยี่ นั่นมันทางไปโรงพยาบาลนี่นะ มันต่างจากที่ฉันคิดเอาไว้อีก เชอรี่ เธออยากไปโรงพยาบาลกับฉันหรือเปล่า ฉันอยากไปสิ ฉันอยากไปหาแลลี่ มากับฉันได้เลย เฮ้ยได้ของมาหรือยังรีบส่งมาแล้วเข้าได้แล้วมีแค่นายคนเดียวงั้นเหรอเอากระถางอีกอันหนึ่งมา เมื่อคนอื่นมาถึงให้เอากระถางนี่ไปวางไว้อีกห้องหนึ่งใกล้ๆกับหัวหน้าที่อยู่ข้างในนั้นแล้วก็เผามันซะได้เลย นี่ฉันอยากรู้นะว่าทำไมมาร์คถึงต้องเผาพวกเขาด้วยล่ะเฮ้ยได้เงินมาแล้วห้ามถามเด็ดขาดทำงานเสร็จด้วยล่ะ เอ้ยนั่นแกเป็นใครฟะปักเขาให้ มาร์คฉันจะโชว์ให้แกเห็นเองว่าฉันเทพแค่ไหน เฮ้ยนี่แกเองงั้นเหรอลีโอนี่แกยังกล้ากลับมาที่นี่อีกงั้นเหรอ กระถางแกไปเอากระถางนั่นมาได้ยังไงแกเอากระถางดอกไม้นั่นมาทำอะไร มันก็ง่ายๆสิก็เพราะว่าฉันชอบดอกไม้ยังไงล่ะ ลีโอนายอยู่ที่นี่เองงั้นเหรอฉันไปหากระถางดอกไม้นั่นแต่ก็ไม่เจอเลยเดี๋ยวนะทำไมกระถางดอกไม้นั่นถึงไปอยู่ในมือของนายได้ล่ะหรือว่านายหามันเจอแล้วงั้นเหรอ ไม่ใช่ ที่นายหามันไม่เจอก็เพราะว่ามันมีคนขโมยไปก่อนหน้านี้แล้วยังไงล่ะเฮ้เดี๋ยวสินายหมายความว่ายังไงนะหรือว่านายจะบอกว่ามีคนที่สามารถช่วยพ่อแม่ของฉันได้งั้นเหรอ ใช่เลยละฉันก็คิดว่าเขาคงจะเป็นคนเดียวที่ทำแบบนั้นได้แต่จริงๆแล้วเขาอยากจะทำแบบนั้นเลยต่างหาก ฉันมันเป็นแค่คนที่ติดกับดักของมันเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือเจตนาก็ตาม เฮ้ยนี่แกกำลังพูดเรื่องอะไรไร้สาระวางมันลงซะและรีบไสหัวไป แล้วฉันจะจ่ายให้แกทีหลัง มาร์คนายคิดหรือว่าฉันควรจะทำลายกระถางดอกไม้ที่นี่หรือเปล่าหรือว่าฉันจะเอาคืนให้นายดีล่ะแล้วก็ออกไปแต่ถ้าฉันทำแบบนั้นพนันได้เลยว่าแกจะต้องสั่งให้ฉันเข้าคุกแน่นอน นี่แก ลีโอนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยฉันเริ่มสับสนไปหมดแล้ว หยุดตอแหลได้แล้วไอ้มาร์คเอ้ยนี่แกนั่นแหละที่เป็นคนว่าจ้างให้ปรมาจารย์ลัทธิเต๋านั่นสาปคำสาปใส่พ่อแม่ของนายฮะว่าไงนะ นายคิดจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวแผนการของนายเริ่มจะสมบูรณ์แบบแล้วและไม่มีใครสงสัยในตัวนายเลยฉันประทับใจในตัวนายจริงๆเลยนะ ฉันก็แค่อยากรู้นะว่าทำไมนายถึงมีความเกี่ยวข้องกับเชอรี่ได้และทำไมนายถึงอยากจะฆ่าเธอด้วยฉันยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพ่อกับแม่ของนายเลยนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าแกกำลังพูดเรื่องอะไรแกมันเองก็เป็นแค่นักต้มตุ๋นแกเกือบจะทำให้พ่อกับแม่ของฉันตายไมเคิลกับหมอตู้ทุกคนเองก็เห็นกันหมดแล้วนี่นะ โอ้ใช่แล้วละทุกคนเห็นกันหมดแล้ว ทุกคนจะลือฉันว่าฉันทำเรื่องแบบนั้นก็ได้แต่ในไม่ช้าฉันเองก็จะกลายเป็นคนที่ฆ่าพ่อกับแม่ของนายนั่นคือแผนการของนายใช่หรือเปล่า แต่บังเอิญนะที่ฉันน่ะไปเจอกับปรมาจารย์เต๋านั่น และได้คุยกับวิญญาณของเชอรี่ด้วยที่ตายไปแล้ว แกคงคิดไม่ถึงสินะ และฉันเองก็พาเธอมาที่นี่อีกด้วย ตอนนี้เธอกำลังอยู่บนหัวของนายอยู่พอดีเลยละ เอ้ย รู้สึกหนาว ลีโอ มาร์ค ทำอะไรกันแน่นะ แล้วตกลงนายช่วยพ่อกับแม่ของฉันได้หรือเปล่า แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ แล้วเชอรี่คนนั้นเป็นใครกัน นายคงไม่เข้าใจอะไรผิดใช่หรือเปล่า ไมเคิล ก่อนอื่นพวกเราต้องทำลายกระถางดอกไม้พร้อมกัน ซึ่งมันมีอยู่สองต้น ต้นหนึ่งอยู่ที่ฉัน ส่วนอีกต้นหนึ่งอยู่ที่มาร์ค จริงงั้นเหรอ มาร์ค ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน เอ้ย มาร์ค ถ้าพ่อกับแม่ของฉันเป็นอะไรไป แล้วถ้ารู้ว่านายมีความเกี่ยวข้อง ฉันจะไม่มีวันให้อภัยนายเด็ดขาด ส่งกระถางดอกไม้นั่นมาให้ฉันซะ เฮ้ย ไปเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ครับหัวหน้า นี่เหรอกระถางดอกไม้ที่นายพูดนะ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วละคำสาปอาจจะถูกวางด้วยกลิ่นของมัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมดอกไม้นี่ถึงวางไว้ในห้องนอนของพวกเขาซึ่งมันเป็นพื้นที่ปิด นี่ไงล่ะ สาดลงไป เอื้อ สลายไปแล้ว เฮ้ทำไมมันเหี่ยวล่ะ มันเองก็แปลว่ามันได้ผลยังไงล่ะ แค่ใช้เคล็ดลับอะไรนิดหน่อยนะ เฮ้อ พ่อแม่ พวกคุณฟื้นแล้ว โอ้ นี่มันมหัศจรรย์มากเลย ชีพจรของพวกเขาเป็นปกติแล้ว พระช่วย ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย ขอโทษนะมาร์ค ที่ฉันทำลายแผนการของนายและขโมยเครดิตของนายมาอีก นายน่ะกะจะทำลายดอกไม้นั่นทิ้งในเวลาที่เหมาะสม โทษทีนะ แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องรักษาชื่อเสียงของฉันด้วยละ ลีโอ แกจะหยุดพูดเมื่อไหร่กันวะ โทษทีนะ แต่ฉันก็แค่พูดในสิ่งที่เห็นเท่านั้น นายใช้ลูกน้องจับเชอรี่มัดไว้ให้เธอตาย พอนายรู้ นายเองก็รีบติดต่อปรมาจารย์ลัทธิเต๋านั่น และนายเองก็จ่ายค่าตัวของมัน จากนั้นนายก็ขอให้เขานั้นวางคำสาปร่วมชะตาไว้ในกระถางดอกไม้นั่น2ใบ โดยที่ต้นหนึ่งวางในห้องนอนของเชอรี่ ส่วนอีกต้นหนึ่งวางในห้องนอนของพ่อแม่นาย เห็นได้ชัดเลยว่าจะทำให้มันดูเหมือนว่าเชอรี่ต้องการพ่อแม่ของนายตายไปพร้อมกับเธอ นายรู้ไหมว่า ไมเคิลนะมาขอร้องฉันเพื่อให้กลับมาช่วยพ่อแม่นาย นายคิดจะเพิ่มคำสาปแช่งเพื่อ ให้มันเพิ่มความเร็วในการตายใช่ไหมล่ะ จากนั้นนายเองก็จะให้คนบางคนไปฆ่าปรมาจารย์ลัทธิเต๋านั่นเพื่อทำลายหลักฐาน และนำกระถางดอกไม้นั่น มาที่โรงพยาบาลเพื่อนายจะได้ทำลายดอกไม้พวกนั้น และช่วยชีวิตพ่อกับแม่ของนาย ฉันพูดถูกหรือเปล่าล่ะ เฮ้อมันเองก็เป็นแค่คำพูดที่ออกมาจากปากของนายนะมันพิสูจน์อะไรไม่ได้หรอกไม่มีอะไรระหว่างฉันกับเชอรี่ไม่มีแรงจูงใจอะไรที่ฆ่าเธอด้วยก็แค่ฉันน่ะบังเอิญไปเห็นว่าถ้าทำลายดอกไม้นี่ได้มันจะช่วยพ่อแม่ของฉันได้ก็เลยสั่งให้คนนั้นไปเอามาหรือว่าเรื่องหลักฐานนั่นเองที่สั่งให้คนนั้นไปฆ่าปรมาจารย์ลัทธิเต๋านั่นเองก็ไม่มีด้วย ไม่มีฉันก็ไม่รู้สิเชอรี่เธอตายจริงๆแล้วงั้นเหรอใช่แล้วครับคุณเย่เธอตายไปแล้วละแต่ผมน่ะยังเห็นวิญญาณของเธออยู่เลยฮะนายเห็นจริงๆงั้นเหรอใช่แล้วครับพ่อตอนนั้นลีโอรักษาพ่อของคุณเพนที่ถูกผีสิงด้วยละ ฉันเห็นวิญญาณของเธอบอกมาว่าเรื่องปรมาจารย์ลัทธิเต๋านั่นฉันก็เลยไปที่นั่นเพื่อได้เจอผู้ชายคนนั้นที่กำลังจะฆ่าลัทธิเต๋าคนนั้นปรมาจารย์เต๋าคนนั้นกับนักฆ่าคนนั้นบอกฉันว่ามีเรื่องปิงที่ใช้วางคำสาปเลือดเพื่อที่จะเพิ่มให้มันแรงขึ้นผู้ที่ใช้คำสาปเลือดนี่จะมีรอยปลิงที่ดูดอยู่ผ่านหน้าอกซึ่งมันจะไม่หายไปง่ายๆมาร์คถอดเสื้อออกมาซะ มาร์คถอดเสื้อของแกออกมาซะพ่อเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยงั้นเหรอ มาร์คนี่แกรู้จักผิดชอบชั่วดีหรือเปล่า เฮ้อพ่อไม่เคยไว้ใจผมเลยแม้แต่ตอนนี้พ่อเองก็ยังไม่เชื่อผม ใช่นี่แหละผมนี่แหละเป็นคนวางแผนเรื่องทั้งหมดนี้เองพ่อพูดนี่ว่าผมน่ะไม่คู่ควรพ่อเองก็เลยยกธุรกิจนี้ให้กับไมเคิลแล้วพ่อนั้นยังเห็นผมอยู่ในสายตาหรือเปล่า พ่อน่ะไม่เคยสนใจผมเลยหรือแม่ก็ตามและมันเองก็เป็นความผิดของผู้หญิงคนนั้น ผมอยากจะให้เธอตายและพ่อเองก็จะได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดของเธอซะบ้างพอได้แล้วเรื่องนี้เราจะไปคุยกันที่บ้านต่อ เฮ้อผมรู้อยู่แล้วล่ะว่าพ่อจะเอ้ยในเมื่อแกอยากจะให้ฉันตายมากนักถ้างั้นแกเองก็จงจ่ายค่าตอบแทนของแกมาซะเอ้ยจะตายแน่นอน โอเคล่ะทุกคนก็สำหรับในคลิปนี้ก็ได้จบกันไปแล้วล่ะนะครับก็ สำหรับในคลิปนี้ผมอาจจะพูดผิดหรือทำไม่ค่อยดีไปหน่อยนะก็เพราะว่าบทพูดมันเยอะนะครับอีกอย่างบทพูดรู้สึกว่าอ่านยากมากเลยนะครับในตอนนี้นะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถ้าผมอ่านผิดหรืออ่านอะไรไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะทุกคนขอโทษด้วย <laughs> ก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผมมีกำลังใจในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็ ฝากกันไปดูใน ตอนก่อนๆหรือคลิปในช่องได้เลยนะสำหรับในตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวไปนอนก่อนละกัน บ๊ายบาย
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of 1 to 10, what